ทุกคน แม่จ๋าไม่ไหว ร้องไห้ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบแม่จ๋าพาเพลินกันอีกแล้วค่ะ วันนี้แม่จ๋าพาทุกคนมากินส้มตำกันอีกแล้วนะคะ โอ้ย กว่าจะได้กินเหงื่อไหลคายย้อยจัดชงจัดฉาก วันนี้เป็นส้มตำปลาร้านะจ๊ะส้มตำปลาร้าบ่มีปูเด้อกับเส้นหมี่จ้าเส้นหมี่มะเขือ แล้วก็ชะอม อันนี้ไปเก็บมาตามข้างสวนข้างรั้วบ้านเลยนะคะ มาทุกคน น้ำลายไหลกว่าจะได้กินโอ้โหเหงื่อไหลคายย้อย ดูสี ทุกคนดูสีวันนี้สีสัน แซ่บแบบ สี โอ้ย เผ็ดมาก สวัสดีวันสงกรานต์นะคะทุกคน สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ไทยวันสงกรานต์ ฟ้าร้องครึ้มๆ มาถึงก็บรรเลงเลย โอ้หล่น เส้นหมี่ลวกหมี่ขาวลวก ชะอมปลูกเองนะคะชะอม ปลูกเองข้างรั้ว ไม่มีสารพิษเจือปน มาเด้อมาเด้อ ฮัลโหล <laughs> ทักทายเพื่อนบ้าน
ไอ้ฮีโร่ ตำส้ม
ใส่กรอก แช่ตู้เย็นไว้แล้วใส่กรอก
ไม่ใส่กรอกอีสานมันมีแต่อะไร
จะไปอีสาน
มีแต่เนี่ยล้วน
อันนี้หมู
เผ็ดมาก
มากินนะแม่
มามา
ไปกินกับเขา เขากำลังลง
อื้อหือ
เพื่อได้ไปกินก็ต้องส่งให้เขาคนเว้ย
มามา ใครอยากมีเรื่อง
มาดูแล้วกิน
เพิ่งมาฮอด
ใครอยากมีเรื่องมาเลย ทุกคนเผ็ดมาก มาแม่
เออ เดี๋ยวไปเก็บของซอยผัวก่อน เดี๋ยวผัวสิว่า
หยุมใหญ่ๆ หยุมจะคำก็ยังไป ก็จะได้เห็นน่ะ
ออกสื่อ ออกสื่อ เอาซ่อน
อันนี้
มีแขกรับเชิญนะคะ อันนี้แขกรับเชิญ
อันนี้คนไทยนะคะ ไม่ใช้มือค่ะ
ไม่ใช้มือไม่ได้ฟีลลิ่ง แขกรับเชิญ อือหือ อือหือ นี่อือหือ
เผ็ดมากเลย
เผ็ดมากเลย
แซ่บ
แซ่บ แม่จ๋าตำเองนะคะวันนี้
อันนี้ตำพริกหรือว่าตำมะละกอ
ตำพริกค่ะ แซ่บแสบ ออกสื่อไม่ได้ แซ่บแสบซวงแล้วกัน
โอ้ย สองคำ
ตกแห้งบ่
ไม่ไหวแล้ว ไปดีกว่า
อีสานตกแห้งบ่
บ่ตก ถึงฤดูบ่ตกกะเทีย
พอแล้ว บอกทนความเผ็ดไม่ไหว ไปแล้ว ทิ้งเราไว้
ไปหากินของหวานก่อน เดี๋ยวมาป้าไปเก็บของก่อน
เผ็ดมากๆ แขกรับเชิญยอมแพ้ไปแล้วค่ะ พริกที่แม่จ๋าตำวันนั้นนะ ที่แม่จ๋าซื้อมาจากตลาดนัดวันนั้น แล้วพ่อค้าบอกว่าเป็นพริกที่เผ็ดมาก เผ็ดจริงยอมรับ
ไปฮอดไหนแล้วเนาะอีอันนี้นะหมออยู่บ่เนาะยังไปตะพื้ตะพือเนาะบัดนี้ ขอให้แม่มันไปนำกันเถอะเองเอามาแล้วก็ได้
พี่น้องเอ้ย ไม่รู้จะเซดว่าอะไรเผ็ดมากมาก เส้นหมี่มันก็จะเหนียวหน่อยเนาะไม่ได้ เจียวกระเทียมใส่นะถ้าเจียวกระเทียมใส่มันจะหอมแล้วก็มันก็จะไม่เหนียว ทุกคน จะจบงานไหมเนี่ย สงสัยจะต้องยอมแพ้ อ่ะ
กินทุกมื้อทุกมื้อ
สงสัยแม่จ๋าจะต้องยอมแพ้ซะแล้ว คือเผ็ดแบบไม่ต้องคุยกันเลยอะ เผ็ดแบบคุยกันไม่ได้เลย ทุกคน แม่จ๋าไม่ไหว ร้องไห้ ต้องขอโทษด้วยนะคะ วันนี้คลิปนี้แม่จ๋าจะต้องขอตัวลาไปก่อนเท่านี้ก่อนเพราะว่าเผ็ดมากนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามรับชม ช่องแม่จ๋าพาเพลินนะคะ ยังไงก็ หวังว่าเราจะเป็นกำลังใจให้กันและกันต่อๆไปนะคะ ในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆในวันสงกรานต์นี้นะคะ ปลอดภัยจากการเดินทางแล้วก็โควิดนะคะ ทุกๆคนทุกๆคนเลยนะคะสำหรับคลิปนี้แม่จ๋าขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย